แอน ทองประสมเลิ่กลั่กพร้อมตอบเรื่องนายใบเฟิร์นไว้แบบนี้ ถูกจับตามองความสัมพันธ์อีกครั้งระหว่างใบเฟิร์นพิมชนกและนายณภัทรหลังจากที่หนุ่มกรรชัยออกมาพูดผ่านรายการข่าวใส่ไข่เป็นไปไม่ได้ที่ใบเฟิร์นพิมชนกจะมีคู่จิ้นใหม่เป็นวินเมธวิน วินก็เป็นลูกชาย นายก็เป็นลูกชายคนโต เพราะฉะนั้นวินจะไปจิ้นกับพี่สะใภ้ได้ยังไง ต่อมาพ่อหนุ่มพูดในรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์อีกครั้งว่าก็ว่าเดี๋ยวก็ว่าไปตามนั้นไม่มีอะไรก็ไปดูเอาเอง เอาง่ายๆที่ผมทราบมา พูดไปเขาก็มาว่าผมอีกว่าผมพูด ให้เขาพูดเองละกัน เขาอาจจะมีการเปลี่ยนสถานะกัน ให้เขาพูดเอาเองละกัน เขาอาจจะเริ่มต้นนับหนึ่งอะไรกันก็ไปดูกันเอง เดี๋ยวหลายคนจะมาบอกว่ามาพูดทำไม ให้เขาพูดเองดีกว่าไหมนู่นนี่นั่น ต้องเข้าใจเรื่องบางเรื่องเขาคลอดตามธรรมชาติไม่ได้ พ่อก็ต้องช่วยพาล่าสุดหนุ่มกรรชัยได้ถามแอน ทองประสมผ่านรายการโหนกระแสถึงประเด็นข้างต้นว่ารู้เรื่องใบเฟิร์นกับนายไหม โดยสาวแอนก็มีท่าทางเลิ่กลั่กก่อนบอกว่าเนี่ยไปปั่นเขาเนี่ยมันมาจากคุณ คุณต้องรับผิดชอบสิ่งที่คุณทำ คุณต้องเล่าต่อ ประเด็นคือแอนก็อยากรู้ด้วยเลยเนี่ย พี่หนุ่มถามต่อว่าสาบานว่าไม่รู้ แอน ทองประสมถึงกับหัวเราะและบอกว่ากินป๊อปคอร์นแป๊บนึง รอฟังรับผิดชอบสิ่งที่เกิดขึ้นด้วยนะ รับผิดชอบด้วยนะ